นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่ สามสิบเก้า สีหน้าที่จางเจ๋อหมิงส่งกลับไปหากตีเป็นข้อความก็คงเป็นคำพูดที่ไม่น่าฟังเท่าไหร่ จิงฝานรู้ว่าปกติพวกเขาใช่ว่าจะญาติดีกัน จึงคิดจะเป็นคนรับหน้าแทนจางเจ๋อหมิง ที่ดูอย่างไรก็ไม่อยากสนทนากับทางนั้น เอ่อ พวกคุณมาแล้วเหรอครับ จะเริ่มไลฟ์เลยหรือเปล่าครับ จางเจ๋อหมิงวาดแขนพาดไหล่ภรรยา ท่าทางดูเป็นธรรมชาติมาก ดูไม่ออกเลยว่าแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขนาดไหน ท่าทางนี้ใครเห็นก็พานให้แค่นหัวเราะใส่ทั้งนั้น ดูไม่ค่อยจะหวงเจ้าของเท่าไหร่เลยนะ ทว่ากู้เว่ยเป็นคนนิ่งเรียบและถือมารยาทเป็นอันดับแรก เขาจึงเลือกจะยิ้มให้ท่าทางนั้นของจางเจ๋อหมิงแทน เดี๋ยวตรวจความเรียบร้อยอีกหน่อยก็เริ่มแล้วล่ะครับ พวกคุณยังไม่ได้บอกผมเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง มีสคริปต์หรือเปล่าครับ พวกเราอยากให้เป็นธรรมชาติที่สุดตามคอนเซปต์รายการ เลยจะรอบอกตอนถ่ายทำทีเดียวครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีเรื่องให้คุณจิ่งลำบากใจแน่นอน กู้เหวินเดินตามพี่ชายเข้ามาอีกคน ดูเหมือนว่าเพิ่งจะเซ็ตผมเสร็จ วันนี้รูปลักษณ์ของเขาดูซุกซนเป็นพิเศษ แต่นอกจากท่าทางจะซุกซนฝีปากก็ใช่ย่อย อะไรกัน ไม่คิดว่าประธานจางจะอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าปกติยุ่งเหรอครับ จางเจ๋อหมิงกดสายตามองคนมาใหม่ ไม่คิดว่านายจะใส่ใจหน้าที่การงานฉันขนาดนี้ แล้วการที่ฉันมาดูความเรียบร้อยให้งานภรรยา มันก็ไม่ต่างกับงานฉันหรอกนะ กู้เหวินขบขัน โห <laughs> ประธานจางคอยดูแลภรรยาดีขนาดนี้ นี่คงจะเรียกได้ว่าเป็นสามีดี ยี่สิบสี่กตัญญูสินะครับ <laughs> จางเจ๋อหมิงแค่นหัวเราะตอบกลับ <laughs> อยากจะเรียกอะไรก็เรียกไปสิ กู้เว่ยสำทับน้องชาย วันนี้ประธานจางอยู่ด้วย พวกผมเองก็คงต้องดูแลคุณจิ่งอีกแรงสินะครับ นั่นสิ คงต้องช่วยดูแลอย่างดีเลยละ จางเจ๋อหมิงแม้สีหน้าจะมึนตึงเป็นปกติ แต่พอต้องมาเจอกับฝาแฝดแซ่กู้ทีไร ไม่ว่าจะหัวคิ้วขมับกระทั่งมุมปาก ก็มักจะกระตุกจนตะคริวแทบกิน โตๆกันแล้ว รู้จักขอบเขตหน่อยก็ดีนะ จิงฝานทนไม่ไหวจำต้องไกล่เกลี่ย เออเอาล่ะ เราออกไปกันเถอะครับ น่าจะได้เวลาแล้วอะส่วนคุณเห็นตากล้องตรงมุมนั้นไหมครับ ตรงนั้นเป็นมุมอับสายตาแถมไม่ได้อยู่ในเฟรมกล้อง คุณไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ จางเจ๋อหมิงได้ยินแล้วไม่ชอบใจเท่าไหร่ หากเป็นไปได้เขาคิดจะไปยืนประกบภรรยาอยู่ในเฟรมกล้องเลยด้วยซ้ำ เพราะไม่รู้ว่าสองแฝดมหาภัยนี่จะทำตัววุ่นวายอะไรกับจิงฝานบ้าง แต่น่าเสียดายที่ทำแบบนั้นไม่ได้ ทางกองถ่ายไม่มีปัญญาจ่ายค่าตัวประธานบริษัท อีกทั้งเรื่องที่ตามมาก็คงยุ่งยากน่ารำคาญ ดังนั้นจางเจ๋อหมิงจึงทำตามที่จิงฝานว่าแม้ท่าทางจะอืดอาดเล็กน้อยก็ตาม การถ่ายทำเริ่มต้นขึ้นการ live stream ก็เริ่มขึ้นเช่นกัน ทางทีมงานบอกว่ารายการเป็นแบบถ่ายทำไปพร้อมๆกับฉายให้ดูสัปดาห์ต่อสัปดาห์ และตอนนี้ก็ on air มาสองเทปแล้ว การไลฟ์ครั้งนี้ไม่มีการบอกล่วงหน้าจึงพิเศษมากๆทว่าพอเริ่มไลฟ์ปุ๊บก็มีคนกดเข้ามาดูร่วมหมื่นกว่าคน ทั้งที่วันนี้เป็นวันธรรมดาที่ทุกคนควรจะไปเรียนและทำงาน แต่เหมือนคนดูจะว่างกันพอสมควร ยอดวิวถึงพุ่งภายในไม่กี่นาทีที่เปิดไลฟ์ อีกทั้งจิงฝานยังให้ชูเหอชวนแชร์ไลฟ์เพื่อให้แฟนคลับช่องของเขาได้เข้ามาดูด้วยกัน ร้านของจิงฝานก็เริ่มรับลูกค้าตามคิวอยู่ที่หน้าร้านเพื่อจำกัดคนเข้า โดยที่ว่าฝาแฝดแซ่กู้ไม่ใช่นักแสดงปลายแถวไก่กา แต่เป็นถึงนักแสดงชั้นนำที่แค่เอ่ยชื่อคนก็ร้องอ๋อแล้ว ถ้าเกิดเปิดร้านปกติแล้วก็มีหวังลูกค้าเบียดกันหัวร้างข้างแตก ตู้หนังสือทั่วทั้งร้านของจิงฝานก็คงโดนเบียดจนถล่มไปด้วยแน่ แค่ตอนนี้หน้าร้านก็มีคนแห่แหนมามุงถ่ายรูปกันเต็มแล้ว ทีแรกจิงฝานก็กังวลว่าจะมีปัญหากับทางห้างอีก ด้วยที่ว่าตัวเองเพิ่งมีเรื่องไป แต่ทางผู้กำกับบอกว่าได้ติดต่อกับทางห้างไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวล ทางห้างเองก็ได้ประกาศผ่านช่องทางออนไลน์แล้วว่ามีการถ่ายทำบนชั้นนี้ การถ่ายทำดำเนินไป จิงฝานคุ้นชินกับกล้องแล้ว แต่ที่ไม่ชินคือเจ้ากล้อง tracking ตามตัว ไม่ว่าเขาจะขยับตัวไปไหนมากน้อยอย่างไรมันก็จะหมุนตาม ตามจนดูน่าสะพรึงกลัว จนจิงฝานคิดว่าต่อให้มันจะล้ำสมัยขนาดไหน เขาก็ไม่มีวันจะซื้อมาใช้แน่ๆ หลังฝาแฝดแซ่กู้รับออเดอร์ลูกค้าจนได้ซีนที่น่าพึงพอใจแล้ว ผู้กำกับก็อยากให้พวกเขาทำอย่างอื่น อย่างเช่นขนมง่ายๆสักสองสามเมนู และเพราะไม่สามารถย้ายอุปกรณ์หลายอย่างเข้าไปในครัวได้ จิงฝานจึงหาขนมง่ายๆให้พวกเขาสามารถทำได้ที่บาร์ตัวยาวซึ่งอยู่ติดกับเคาน์เตอร์ แค่ขยับกล้องหน่อยก็ได้แล้ว ในระหว่างที่ลงมือทำขนมอยู่สองแฝดก็ไม่ลืมพูดคุยกับผู้ชมในไลฟ์ พวกเขาใส่ใจขั้นตอบแทบจะทุกคอมเมนต์ แม้จะ flood จนอ่านเกือบไม่ทันก็ตาม เชฟจิงคนนี้ฉันรู้จักเขาเพราะข่าวที่เขาโดนใส่ร้ายกับตอนรายการทำขนมที่มีกระแสไปก่อนหน้านี้ ในรายการนั้นเขาไม่ได้ทำขนมจริงจัง เห็นแค่สอนพวกแขกรับเชิญ แต่พอมาเห็นตอนนี้แล้วเชฟจิงที่จริงจังกับการทำขนมน่ามองมาก ละสายตาไม่ได้เลย ความเห็นบนไม่รู้อะไร ที่พวกฉันเป็นแฟนคลับเชฟจิงตามดูไลฟ์เชฟจิงก็ไม่ใช่เพราะสนใจขนมหรอก ใช่แล้วใช่แล้ว ปกติคนดูไลฟ์เชฟจิงสอนทำขนมไม่ได้สนใจขนมกันหรอก เชฟจิงของพวกเราดูดีน่ามองมาก ขนมมันก็แค่เครื่องมือที่ทำให้พวกเราได้ดูเชฟจิงอ้อนว่าอยากให้สอนอะไรเชฟจิงก็จะมาสอน แต่พวกฉันสนใจวิธีทำขนมที่ไหนกัน แต่ว่าเรื่องนี้เป็นความลับนะ อย่าให้เชฟจิงรู้เชียว เดี๋ยวจะน้อยใจเอา แหม ป่านนี้น่าจะรู้แล้วนะ กู้เว่ยอ่านคอมเมนต์แล้วก็เผยรอยยิ้มตอบ ใช่ครับ เชฟจิงของพวกเราน่ามองมาก ยิ่งเวลาทำขนมยิ่งน่ามองเข้าไปใหญ่ ว่าจบเขาก็เหลือบสายตาไปมองคนที่นั่งตาแดงเถือกจ้องเขม็งใส่อยู่ไม่ไกล เห็นแล้วก็อดขบขันไม่ได้ หากเป็นปกติก็คงดิ่งมาแสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้ว แต่ตอนนี้ทำได้แค่นั่งแผ่รังสีอาฆาตอยู่ในมุม กู้เหวินเอ่ยเสริมพี่ชาย แถมยังใจเย็นมากด้วยครับ เป็นครูที่ดีมาก เขาหันไปมองจิ่งฝานแล้วเอ่ยต่อ วันนี้รบกวนอาจารย์จิ่งแล้ว เอออาจารย์อะไรกันล่ะครับ <laughs> จิ่งฝานได้ยินอีกฝ่ายเรียกว่าอาจารย์แล้วก็ได้แต่หัวเราะกลบเกลื่อนอย่างแบ่งรับแบ่งสู้ เพราะรู้สึกว่าโดนจ้องมาจากมุมหนึ่งจนตอนนี้ท้ายทอยแสบร้อนไปหมดแล้ว เหล่าคนดูเองก็ความรู้สึกไวเห็นว่าทั้งฝาแฝดแซ่กู้ทั้งจิ่งฝานเดี๋ยวหันไปฝั่งขวามือก็เกิดมีคนตั้งคำถามขึ้นมา เหมือนกู้เว่ยจะชอบหันไปมองฝั่งขวานะ แถมยังชอบหันไปแล้วยิ้มแปลกๆด้วย มีอะไรหรือเปล่านะ จริงด้วยจริงด้วย ฉันเองก็สังเกตมาสักพักแล้ว เชฟจิงก็ชอบหันไปมอง มีอะไรกันหรือเปล่า หรือว่าตรงนั้นมีคนอยู่ จะบอกว่าผู้กำกับแต่ผู้กำกับก็อยู่ข้างหน้านะ แล้วด้านข้างนั้นใครกันล่ะ กู้เว่ยสังเกตเห็นคอมเมนต์เหล่านี้ก็หลุดขบขันออกมา แต่ก็ไม่ได้คิดจะปิดบังอะไร <laughs> พอดีว่าเชฟจิงมีคนมาเฝ้านะครับ พวกเราเองก็อดจะเกรงใจเขาไม่ได้ จิงฝานได้ยินแล้วหลังตรงแนว แฟนคลับทั่วไปของฝาแฝดแซ่กู้ที่ดูอยู่อาจจะไม่รู้ แต่พอแฟนคลับของจิงฝานได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องเดาว่าคนที่ว่าคือใคร ทุกคนต่างเอ่ยปากแซวจิงฝาน คนที่มาเฝ้านั่นสามีเชฟจิงใช่ไหม ฉันรู้นะ คุณเขามาเฝ้าถึงที่ร้านเลยเหรอ สามีเชฟจิงก็อยู่ด้วยเหรอ พาเขามาออกกล้องเร็วเข้า ฉันอยากเห็นจะแย่ เชฟจิงมีสามีแล้วเหรอ ตอบความเห็นบน เชฟจิงมีสามีแล้ว เคยมาไลฟ์กับเชฟจิงด้วยพวกเราถึงได้รู้ แต่ไม่เคยเห็นหน้าเพราะไลฟ์ตอนนั้นเห็นแค่ตัวกับแขน เสียดายมาก คอมเมนต์แบ่งออกเป็นสองกลุ่มในทันที กลุ่มแรกถามที่มาที่ไปของบุคคลนั้น ส่วนกลุ่มที่สองก็อธิบายที่มาที่ไปของบุคคลนั้น กระทั่งเข้าใจตรงกันในที่สุด จิงฝานเห็นแล้วก็ได้แต่กุมขมับ คนดูรู้ว่าเขามีสามีเฉยๆยังกระตือรือร้นกันตั้งขนาดนี้ ถ้ารู้ว่าสามีเขาคือใครจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย กู้เหวินอ่านคอมเมนต์แล้วก็เกิดตกใจขึ้นมาด้วยอีกคน แฟนคลับคุณรู้ว่าคุณมีสามีแล้วเหรอครับ จิงฝานพยักหน้าตอบตามตรง ใช่ครับ เขาเคยไลฟ์กับผมครั้งหนึ่งแต่แค่ไม่ได้เปิดเผยหน้าตานะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง กู้เว่ยกลับไม่ได้พูดอะไร แม้สีหน้ายังคงยิ้มแย้มเป็นปกติ แต่ในหัวกลับมีความคิดมากมายผุดขึ้น เขานึกย้อนไปถึงเรื่องสัญญาของสามีภรรยาคู่นี้แล้วเสในตาไปหาจางเจ๋อหมิง ทางนั้นก็สบตาเขากลับมาเช่นกัน แววตายังคงมีความไม่สบอารมณ์มาตั้งแต่ต้นจนตอนนี้เหมือนเดิม กู้เว่ยทบทวนเรื่องราว จางเจ๋อหมิงที่เริ่มแสดงตัวในฐานะสามี ไม่ว่าจะเปิดเผยหน้าตาหรือไม่ก็ตาม แต่แค่ทำให้คนทั่วไปรู้ว่าจิ่งฝานแต่งงานแล้ว แค่นั้นก็บ่งบอกชัดแล้วว่าสัญญาหย่าอะไรนั่นมันก็แค่เศษกระดาษ และสุดท้ายมันจะไม่ถูกใช้งานแน่นอน ไม่อย่างนั้นจะให้ชาวบ้านรู้ไปทำไม กู้เว่ยหันกลับมามองจิ่งฝานพลางถอนหายใจทิ้งเบาๆ รู้สึกเสียดายที่พบคนคนนี้ช้ากว่าจางเจ๋อหมิง เขาเก็บอารมณ์แล้วอ่านคอมเมนต์ต่อ เรียกสามีเชฟจิ่งมาด้วยสิ เราอยากเห็นเขาอะ กู้เว่ยอ่านแล้วก็มองไปทางจางเจ๋อหมิงที่นั่งหน้าบึ้งอยู่ในมุมอับสายตา ขั้นว่าต่อให้สวมหน้ากากอนามัยก็ยังรู้ว่าสีหน้าอีกฝ่ายไม่น่ามองขนาดไหน สายตาคมกริบจ้องกู้เหวินที่ออซอกขอให้ภรรยาอีกฝ่ายสอนโน่นนี่ไม่หยุด สภาพนั้นบางทีตอนนี้ต่อให้ไม่เรียกมาเข้าเฟรม เจ้าตัวก็คิดอยากจะพุ่งมาอยู่ข้างๆภรรยาเองแล้ว แต่แค่ทำแบบนั้นไม่ได้ กู้เว่ยคิดไปคิดมาก็คิดจะช่วยสักหน่อย เพื่อจะลดสายตาอาฆาตนั้นลงได้ <laughs> ไม่ไหวหรอกครับ ผู้กำกับคงไม่มีเงินพอจ่ายค่าตัวเขา คำตอบนี้ไม่เพียงทำให้จิ่งฝานชะงักงัน แต่ยังทำให้คนดูแตกตื่นไปด้วย กู้เว่ยหมายความว่ายังไง จะบอกว่าสามีเชฟจิ่งเป็นคนดังงั้นเหรอ ถ้าถึงขั้นจ่ายค่าตัวไม่ไหว ถ้าไม่ใช่นักแสดงอันดับต้นๆก็เหลือแต่ประธานบริษัทแล้ว นี่พวกนายไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย อยากรู้จังแฮะว่าเป็นใคร ว่าแต่มาเฝ้าขนาดนี้เห็นทีจะห่วงมากนะเนี่ย คุณความเห็นบนคงไม่รู้ มีข่าวลือในหมู่แฟนคลับเชฟจิ่งว่าแฟนคลับคอมเมนต์จีบเชฟจิ่งมากจนคุณสามีแอบมาคอมเมนต์ปลามเชียวนะ เอาเรื่องสุดๆไปเลยอ่ะ ใช่ใช่พอนึกถึงตอนนั้นแล้วฉันก็อดจะขำไม่ได้ งั้นถ้ากู้เว่ยแซวก็แปลว่าพวกเขารู้จักกันนะสิ คงไม่ใช่นักแสดงดังสักคนหรอกใช่ไหมะ ใครกันนะ ถ้าฝาแฝดแซ่กู้รู้จักก็ต้องเป็นนักแสดงสิ อาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้นะ เอาหน้าเอาหน้า ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็วาสนาเชฟจิ่งทั้งนั้นนั่นแหละ คอมเมนต์ยังคงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ส่วนกู้เหวินหันไปมองพี่ชายด้วยความไม่เข้าใจ ไม่รู้ทำไมพี่ชายตนจู่ๆก็ไปเอ่ยถึงคนนอกเสียอย่างนั้น นี่พี่ กู้เว่ยยิ้มให้น้องชายพลางหันมาขบขันกับท่าทางทื่อมาลื้อของจิ่งฝาน ก่อนตอบคอมเมนต์ต่อ ถ้าทุกคนสงสัยก็รอเชฟจิ่งเฉลยนะครับ ส่วนที่มาเฝ้าตอนนี้ก็เหมือนจะมาทำหน้าที่สามีดี ยี่สิบสี่กตัญญูเนี่ย <laughs> เหล่าคนดูได้ยินก็พากันคอมเมนต์ขำ แฟนคลับจิงฝานเคยเจอเหตุการณ์คอมเมนต์ปลามตอนจีบเชฟจิ่งช่วงแรกๆมาแล้ว เข้าใจท่าทีของสามีที่ไม่รู้จักหน้าค่าตาของเชฟจิ่งดีว่ามีนิสัยขี้หวงอย่างไร เออคือ จิงฝานอ้าปากพงาบพงาบคิดจะแก้ต่างประโยคเอ่ยแซวนั่นเสียหน่อยขั้นลืมสนใจคอมเมนต์ไปเลยด้วยซ้ำเพราะกลัวจะทำจางเจ๋อหมิงโกรธ ทว่าพอหันไปมองจางเจ๋อหมิงกลับพบว่าทางนั้นมีสีหน้าเหม็นบูดไม่สบอารมณ์ก็จริงแต่ก็ไม่ได้ดูหงุดหงิดรำคาญใจอะไรค่อนไปทางปล่อยผ่านด้วยซ้ำเขาจึงวางใจไม่ได้แก้ต่างอะไรอีก หลังสอนฝาแฝดแซ่กู้ทำขนมเมนูง่ายๆอย่างชีสเค้กหน้าไหม้เสร็จแล้ว จิงฝานมองมันอยู่ครู่หนึ่งก็นึกอะไรขึ้นมาได้ จริงสิ เขาไม่ได้ทานเมนูนี้มันนานแล้วนี่นะ ผมขอชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ จิงฝานหันไปถามสองแฝด กู้เว่ยตอบรับ แน่นอนสิครับส่วนใหญ่คุณเป็นคนทำนะว่าแต่เชฟจิงจะกินเหรอครับ จิงฝานส่ายหัวเบาๆลดเสียงลงให้เบากว่าปกติระหว่างพูด เอาไปให้เขานะครับพอดีว่าเขาชอบ กู้เว่ยกับกู้เหวินตะลึงงันเขาที่ว่านี่อย่าบอกนะว่าเป็นจางเจ๋อหมิงกระทั่งคนดูเองก็ตกใจแม้จิงฝานจะพูดเบามากแต่มีหรือจะไม่ได้ยินไมค์ไวเลสก็ติดอยู่ที่ปกคอเสื้อจอ live stream รุ่นใหม่เก็บได้ครบทุกคำอยู่แล้ว ความเด๋อดานี้ทำคนดูพากันคอมเมนต์แซวทว่าจิงฝานไม่ได้อ่านเขาสนใจแต่จะตัดชีสเค้กพอได้มาแล้วชิ้นหนึ่งก็หมุนตัวเดินจะเอาไปให้จางเจ๋อหมิง กู้เหวินหันไปมองจางเจ๋อหมิงแล้วอดจะแซวไม่ได้ ทำอย่างกับว่าเอาไปเซ่นไหว้เทพเซียนเลย คนดูได้ยินแล้วพากันคอมเมนต์ขบขัน ทว่าจิงฝานเดินตรงไปโดยที่ลืมเรื่องหนึ่งกระทั่งใกล้ถึงตัวคนจนวางจานเค้กไว้ตรงหน้าอีกฝ่ายแล้วเสียงของกู้เว่ยค่อยเรียกความจำเขา เชฟจิงกล้องครับ จิงฝานได้ยินแล้วพลันชะงักไปครู่หนึ่งพอประมวลผลเสร็จถึงนึกขึ้นได้ว่ามีกล้อง tracking ตามตัวอยู่ แย่แล้ว จิงฝานคิดอะไรไม่ออกปฏิกิริยาจากร่างกายจึงไวกว่าสมองกลัวกล้องจะหมุนตามมาทันเห็นหน้าจางเจ๋อหมิงก็เลยคว้าช่วงหัวของจางเจ๋อหมิงเข้ามาซุกลำตัวตัวเองเสียเลย ทำให้พอกล้องหมุนไปถึงก็ไม่มีใครได้เห็นหน้าจางเจ๋อหมิงแต่เห็นแค่ด้านหลังของเชฟจิงแทน ทั้งยังเป็นภาพที่เชฟจิงกำลังกอดสามีอยู่ด้วยแต่กล้องที่อยู่ใกล้ๆถึงกับตาลุกวาวอยากจะแพนกล้องมาถ่ายตามสัญชาตญาณแต่ต้องห้ามใจตัวเองไว้ คนดูต่างพากันคอมเมนต์ว่าความรักของทั้งสองคนร้อนแรงอะไรขนาดนั้นจะไม่ยอมให้ใครได้เห็นหน้าเลยสรุปแล้วสามีภรรยาใครหวงใครมากกว่ากันกันแน่เห็นทีจะสูสีแล้ว เออเออคือคือว่าคือ จิงฝานลงมือโดยไม่ทันได้คิดพอรู้ตัวอีกทีใบหน้าก็แดงเถือกเพราะจางเจ๋อหมิงดันตวัดแขนกอดเข้าตอบแต่อย่างไรก็ยังผละไม่ได้จนกว่าเจ้ากล้อง stalker นั่นจะหันไปทางอื่น คุณกู้ช่วยหันกล้องไปทางอื่นทีครับ กู้เว่ยเห็นสถานการณ์แล้วกึ่งขำกึ่งท้อแต่ก็ลงมือช่วยปรับเลนส์กล้องให้หันออกจากฉากสวีทของคู่สามีภรรยา พอไม่มีกล้องแล้วจิงฝานก็คิดจะปล่อยกอดกระทันหันนี้ทว่าช่วงสะโพกกลับโดนโอบรัดไว้จนขยับไม่ได้ เออเออ คุณครับ จิงฝานสับสนงุนงงสงสัยว่าทำไมจางเจ๋อหมิงไม่ยอมปล่อยกอดแต่คงเพราะความใกล้ชิดแบบไม่ทันตั้งตัวและนี่เป็นครั้งแรกหากไม่นับตอนนอนกับตอนมีเหตุสุดวิสัยที่จิงฝานได้กอดกับจางเจ๋อหมิงแนบแน่นอย่างนี้ ทำให้จังหวะหนึ่งเขาเกิดรับรู้ถึงความอุ่นวาบจากอ้อมกอดอีกทั้งบนร่างกายของจางเจ๋อหมิงยังแผ่กลิ่นอายน่าหลงไหลออกมาด้วย ใบหน้าของจิงฝานร้อนเผาแดงซ่านไล่ลามไปถึงยอดใบหูและท้ายทอย ไม่รู้วันนี้อีกฝ่ายไปรมควันกำยานที่ไหนมาถึงได้มีกลิ่นหน้าเย้ายวนของทั้งไม้กฤษณาและไม้จันทร์ ทั้งยังได้กลิ่นเย็นๆแทรกอยู่ด้วยประหนึ่งกับดักล่อเหยื่อ นี่จางเจ๋อหมิงฉีดน้ำหอมมางั้นเหรอ ปกติตอนนอนหากโดนกอดก็มักจะได้กลิ่นแชมพูกับสบู่ แต่ครั้งนี้กลับได้กลิ่นน้ำหอมที่เหมาะกับอีกฝ่ายมาก จิงฝานรู้สึกคล้ายใกล้จะบ้าตายแล้วหากกอดนี้ยังไม่คลายเขาต้องทรุดลงไปกองกับพื้นแน่ๆเออ ปล่อยก่อนครับผมต้องกลับไปไลฟ์นะ ความจริงแล้วจางเจ๋อหมิงมีอะไรจะพูดเหมือนกันทว่าอ้อมกอดอุ่นของจิงฝานกลิ่นอายหอมหวานที่กำจายออกมาจากตัวจิงฝานรวมทั้งเสียงหัวใจที่กำลังสั่นไหวที่เขาสัมผัสได้ของจิงฝาน ทำให้เขาหมดความตั้งใจที่จะพูดไปแล้ว เขาเพียงอยากกอดคนไว้อย่างนี้ให้นานอีกหน่อยเป็นไปได้ก็อยากรวบขึ้นมาค่อมบนตัก แล้วจัดการตักตวงทุกอย่างของจิงฝาน เอ่อคุณครับ แต่ติดตรงที่ทำตอนนี้ไม่ได้
นายติดไมค์อยู่ ฉันไม่พูดน่าจะดีกว่านะ
เออเออ จิงฝานสะดุ้งดีดตัวออกจากอ้อมกอดของจางเจ๋อหมิง สีหน้าตื่นตกใจจนทำคนเป็นสามีลอบขบขันก่อนจะหมุนตัวกลับไปก็ไม่ลืมยื่นส้อมในมือให้จางเจ๋อหมิงด้วยโดยไม่พูดอะไรสักคำ การไลฟ์ผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่จิงฝานโดนแซวจนจบไลฟ์การถ่ายทำวันนี้ถูกใจผู้กำกับมากทีแรกเขาคิดว่าการไลฟ์วันนี้ก็คงจะทั่วไปไม่หวือหวาที่ไหนได้เชฟจิงมีเซนส์รายการวาไรตี้ไม่น้อยจังหวะตลกมีให้เห็นได้ทั้งไลฟ์ ไม่รู้ตั้งใจหรือเป็นธรรมชาติของคนตื่นกล้อง ขั้นว่าผู้กำกับอยากทาบทามเข้าวงการวาไรตี้แต่ติดตรงคนที่บ้านเชฟจิงส่งสายตาข่มขู่ใส่อยู่ตลอด หลังจากจบการถ่ายทำวันนั้นผู้กำกับก็เอ่ยปากว่าจะเลี้ยงฉลองกัน จางเจ๋อหมิงที่ดูแล้วมีสถานะทางสังคมมากที่สุดในนั้นจึงเสนอตัวว่าจะเป็นคนจ่ายให้เองตอนนี้พวกเขาทั้งหมดจึงมาอยู่ที่ร้านประจำของผู้กำกับ โดยจองเป็นห้องส่วนตัวสองห้องสำหรับเหล่าทีมงานและสำหรับผู้กำกับนักแสดงหลักและแขกพิเศษอย่างจางเจ๋อหมิงกับจิงฝาน การพูดคุยกันเป็นไปได้ด้วยดีแม้จางเจ๋อหมิงจะเป็นคนสีหน้ามึนตึงแต่การเข้าสังคมของเขาก็เป็นเลิศ และถึงแม้จะอยากกลับบ้านแล้วแต่พอเห็นจิงฝานยังคงพูดคุยกับผู้กำกับเกี่ยวกับแนวทางตัดต่อเทปที่ร้านของเขาจะถูกใช้ออกไป จางเจ๋อหมิงก็ไม่ได้เร่งเร้าจะจบงานเลี้ยง อยากให้จิงฝานได้พูดคุยเจรจาหาจุดร่วมกับผู้กำกับให้ได้มากที่สุด อย่างไรก็เพื่อโปรโมทร้านภรรยาไปในตัวด้วยแต่ยิ่งคุยกันมากเท่าไหร่คอก็ผ่านแห้งมากเท่านั้นจิงฝานจึงกระดกไวน์ลงท้องไปไม่น้อยจนตอนนี้ลิ้นก็เริ่มพันกันแล้ว จางเจ๋อหมิงอดจะปลามไม่ได้
ดื่มให้น้อยลงหน่อย
กู้เว่ยเห็นด้วย
นั่นสิครับคุณจริง
ส่วนกู้เหวินก็ผงกหัวสำทับตอนนี้เขาเองก็ดื่มเยอะเกินไปจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพอๆกับผู้กำกับและจิงฝานแล้ว จิงฝานยิ้มรับคำกู้เว่ยแต่หันมามองค้อนสามี ผม ผมดื่มไป นิดเดียวเองนะ จางเจ๋อหมิงฟังเสียงที่เริ่มยืดยานทั้งยังสะอึกของภรรยาแล้วก็ลอบกุมขมับในใจ เขาเองก็ดื่มไปไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดควบคุมตัวเองไม่ได้
ตอนนี้น่าจะต้องกลับได้แล้ว เดี๋ยวฉันโทรไปเรียกอี้เซวียน
จิงฝานได้ยินแล้วก็หน้าบูดเล็กน้อย รีบไปไหนครับ ขวดนี้ยังไม่หมดเลยนะเสียดายของต้องดื่มให้หมดสิ จางเจ๋อหมิงเตรียมจะตำหนิคนอีกหน่อยทว่าเสียงสมาร์ทโฟนกลับดังแทรกเข้ามาเสียก่อน พอเขามองแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจทิ้งก่อนจะหันไปมองกู้เว่ยทางนั้นเลิกคิ้วสงสัยส่งกลับไปให้
ฉันจะไปรับโทรศัพท์ฝากดูเขาก่อน อย่าให้ดื่มอีก
กู้เว่ยยิ้มประหลาดใจ
คุณไว้ใจผมด้วยเหรอ ก็ลองทำอะไรไม่เข้าท่าดูสิ
จางเจ๋อหมิงเอ่ยจบก็ลุกออกไปรับโทรศัพท์ทันที จิงฝานที่ก่อนหน้านี้ยังเอาแต่สนใจขวดไวน์อยู่เลยพอหันกลับมาสังเกตข้างตัวอีกทีสามีก็ไม่อยู่แล้วจู่ๆใจก็หล่นวูบสมองที่โดนแอลกอฮอล์ทำให้ปั่นป่วนเริ่มคิดเรื่อยเปื่อยสละตะ จากนั้นจมูกก็พันร้อนเผาแก้วตาใสมีชั้นน้ำเอ่อคลอเต็มหน่วย กู้เว่ยที่หันมาเจอถึงกับตกใจ
จิงฝาน คุณเป็นอะไรไปครับ
จิงฝานหันไปหากู้เว่ยคว้าแขนอีกฝ่ายแล้วเขย่าเบาๆ เขาเขาไปไหนแล้วครับ
เขา เขาเหรอครับ
สสามีผม สามีผมครับ เขา เขาไปไหนแล้วอะ กู้เว่ยมองคนตรงหน้าที่น้ำตาเม็ดเบ้อเริ่มกำลังหยดแหมะอยู่ที่ปลายคาง สีหน้าที่กำลังร้องไห้ดูไม่ได้เท่าไหร่แต่หากพูดแบบลำเอียงก็น่ารักไม่หยอก คนคนนี้เมาแล้วงอแงงั้นเหรอเนี่ย
เอ่อ ประธานจางไปคุยโทรศัพท์เดี๋ยวก็มาแล้วครับ
จิงฝานสะบัดหน้าอย่างแรงจนน้ำตากระเด็นไปทั่ว ผมไม่เชื่อ เขาเขาต้องไปจากผมแล้วแน่ๆ เขาเตรียมจะไปจากผมอยู่ตลอดอะ กู้เว่ยพูดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าตอนนี้จิ่งฝานเป็นอะไร แล้วกำลังบอกว่าใครจะไปไหนอะไรยังไงนะ คงไม่ได้หมายถึงจางเจ๋อหมิงหรอกใช่ไหม เพราะคนคนนั้นตอนนี้ดูอย่างไรก็ไม่มีทีท่าว่าจะหายไปจากชีวิตจิ่งฝานเลย
เอ่อ คุณจิ่งใจเย็นลงหน่อยนะครับ ประธานจางเขาไม่ไปไหนหรอกครับ เดี๋ยวก็มาแล้ว
แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะครับ จิ่งฝานเอ่ยทั้งน้ำตา
ต้องมาแน่นอน เชื่อผมสิครับ
ใจจริงกู้เว่ยก็อยากจะกอดปลอบอะไรทำนองนั้น แต่กลัวว่าพอกอดปุ๊บคนคนนั้นจะมาเห็นเข้าเรื่องจะไปกันใหญ่ เขาจึงทำได้แค่หักห้ามใจลูบหลังปลอบคนขี้แย เขาจำได้ว่าจิ่งฝานดื่มไวน์ไปไม่กี่แก้วเองนะ ทำไมสภาพถึงได้เป็นขนาดนี้ กระทั่งคนคนนั้นกลับมา พอเห็นว่าภรรยามีท่าทีแปลกๆก็ดิ่งเข้ามาดูทันที
เกิดอะไรขึ้น
เขาหันไปส่งสายตาให้กู้เว่ยที่อุตส่าห์ฝากคนเอาไว้เสียดิบดี กู้เว่ยยกมือขึ้นห้ามทับก่อนจะโดนด่าทั้งที่ยังไม่ทันได้ก่อเรื่อง
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ จู่ๆคุณจิ่งเขาก็ร้องไห้ น่าจะเพราะเมา ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เขาเลือกจะไม่อธิบายอาการของจิงฝาน ปล่อยให้จางเจ๋อหมิงสับสนสงสัยและหาคำตอบเอง จางเจ๋อหมิงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเลยก้มหน้าไปดูภรรยาที่กำลังเช็ดน้ำตาอยู่
จิงเสี่ยวฝาน เป็นอะไรไป
จิงฝานได้ยินเสียงคนที่ตนเพิ่งร้องไห้หาก็หันมาเผชิญหน้า สีหน้าบูดบึ้งกึ่งน้อยใจปรากฏชัด คุณไปไหนมาครับ
ฉันก็ไปโทรเรียกอี้เซวียนให้มารับเราไง
อืม จิงฝานก้มหน้าส่งเสียงขานรับออกมาเบาๆ ดูยังไงก็ยังมีอาการน้อยใจปะปนอยู่ จางเจ๋อหมิงรู้ว่านี่ไม่ชอบมาพากล
นายเป็นอะไร บอกฉันเร็วเข้า
จิงฝานเม้มปากแน่นอยู่ครึ่งค่อนวันคล้ายใกล้จะร้องไห้ออกมาอีกละลอกทว่ายังยั้งตัวเองได้ ถึงแม้เสียงที่ตอบกลับจะสะอื้นเล็กน้อยก็ตาม ก็ ก็คุณไม่อยู่ เลยคิดถึงคุณ คนฟังตัววืดไปกับอากาศด้วยความตกใจ
ว่าไงนะ
จิงฝานเอ่ยอีกครั้งแต่น้ำเสียงยังคงอ้อมแอม ก็คุณไม่อยู่นี่นะ ผมก็เลยคิดถึงคุณนิดหน่อยกู้เว่ยที่มองสถานการณ์อยู่เกือบหลุดขำ คิดถึงนิดหน่อยถึงขั้นฟูมฟายกลัวเขาหายไปจากชีวิต ถ้าคิดถึงมากจะเป็นยังไงล่ะนั่น จางเจ๋อหมิงประมวลคำพูดของจิงฝานแล้วเกือบสติหลุด
นายคิดถึงฉันงั้นเหรอ
ทั้งที่เขาแค่ไปรับโทรศัพท์เนี่ยนะ ให้ตายสิจิงเสี่ยวฝาน คิดว่าขีดความอดทนของเขามีเท่าไหร่กัน จิงฝานไม่ตอบแล้ว ทำเพียงแค่ช้อนสายตาปลือขึ้นไปสบกับจางเจ๋อหมิง แววตาสื่อความหมายหลากหลายซับซ้อน ทว่าทุกความหมายล้วนลึกซึ้ง คนที่เพิ่งคำนวณขีดจำกัดของตัวเองไปเมื่อครู่จู่ๆก็ได้ยินเสียงเส้นบางๆในสมองขาดผึง ขมับกระตุกแทบจะเป็นจังหวะเดียวกันกับหัวใจ
งั้นก็กลับบ้านกัน
แล้วเขาจะอดรนทนต่อไปไหวได้อย่างไรในเมื่อโดนคนออดอ้อนเสียขนาดนี้ จางเจ๋อหมิงฉุดคนขึ้นมาจากเก้าอี้แล้วรวบอุ้มในท่าที่ทำอยู่เป็นประจำแน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะบอกลาคนที่ยังมีสติที่สุดตรงนั้น
ฉันต้องไปแล้ว ฝากนายจัดการคนที่เหลือด้วยแล้วกัน
กู้เว่ยทำเพียงยิ้มรับรู้สึกว่าคำบอกลานี้จริงใจที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินมาเลย ให้ตายสิไอความตั้งใจที่วางไว้ว่าจะทำหลังคู่สามีภรรยาคู่นี้หย่ากันเหมือนว่าจะทำไม่ได้แล้วสุดท้ายก็ต้องถอยจริงๆสินะ ทำไมจิ่งฝานถึงไม่โผล่มาตรงหน้าเขาก่อนจะไปเจอจางเจ๋อหมิงกันนะ จางเจ๋อหมิงทิ้งคนอื่นไว้เบื้องหลังพอออกมาจากร้านโดยผ่านสายตากลุ้มกลิ่มของเหล่าพนักงานแล้วก็เจออี้เซวียนที่ขับรถมาจอดที่หน้าร้านพอดิบพอดี จางเจ๋อหมิงพยายามจะวางคนไว้ที่เบาะหลังแต่คนที่ว่ากลับไม่ยอมปล่อยรอบคอเขาการขึ้นรถของจางเจ๋อหมิงจึงทุลักทุเลเล็กน้อย สุดท้ายไม่รู้ว่าขึ้นรถกันอีท่าไหนจิงฝานถึงได้นั่งอยู่บนตักของจางเจ๋อหมิงไปตลอดทั้งทาง ทั้งยังพึมพำคำพูดเพราะๆให้เขาฟังไปตลอดทั้งทางด้วย อย่าไปไหนนะครับ คืนนี้ห้ามไปไหนนะ อย่าไปนะครับ กระแสเสียงที่ทั้งงอแงทั้งออดอ้อนตาที่หลับพลิ้มยังมีน้ำใสเปลอะอยู่เล็กน้อย พวงแก้มสีแดงระเรื่อไล่ลามไปถึงยอดใบหูริมฝีปากเล็กๆสีแดงสดที่กำลังขยับช้าๆภาพตรงหน้ายั่วเย้าขั้นนั้น จางเจ๋อหมิงรู้จักตัวเองดีเขารู้ว่าตัวเขามีความสามารถในการควบคุมตัวเองได้ดีขนาดไหน แต่เขาคิดว่าความสามารถนั้นน่าจะใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว ถ้าคนขี้เมาในอ้อมอกยังไม่หยุดการกระทำหมิ่นเหม่อย่างนี้ อีเสวียนลอบมองคนสองคนด้านหลังตลอดทางรู้สึกว่ามีเรื่องที่ต้องรีบจัดการก่อนที่บรรยากาศแบบนี้จะหายไป